หนุ่มๆมาพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แฟนคลับเยอะมากๆนะคะ คือทุกครั้งเลยที่มีนักล่าฝันมาเยือนที่บ้านบันเทิง360 องศาของเรานะคะ ต้องยอมรับเลยว่าแฟนคลับหนาแน่นกันเลย
ครับ
วันนี้มากันครบทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ก็
มีแฟนคลับของใครบ้างคะ ของใครบ้างเอ่ย
ทุกบ้านเลย
แล้วมีอะไรคะ
ทุกบ้านเลย
ค่ะ
มีทุกบ้านเลยเหรอคะ โอ้โห ไม่แบบว่าไม่ได้รักใครมากน้อยไปกว่าการรักทุกคนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้างพอที่เราจะจ้างได้ครับ
มันแรงตรงนั้นแหละครับ
จ่ายไปเยอะใช่ไหมคะ
จ่ายเราจ่ายด้วยใจครับ
อ๋อเข้าใจพูดนะคะ
ช่วงนี้เห็นได้ว่าเรานี่เล่นดนตรีได้แต่หน้าซีดขึ้นทุกวันทุกวันนะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวกำลังงงอยู่ว่าพี่ตูนตกลงว่ามารวมอยู่อะไรยังไง
เสียค่าจ้างไปเยอะ
ก็พอดีเป็นแฟนกับพี่ก้อย
อ๋อ
มันแรงตรงนี้แหละครับ
ไม่ใช่คุณผู้ชมเข้าใจผิดกันนะคะคือตอนแรกมาเลยทักเป็นพี่ตูนเลยเนาะโอ้
คล้ายๆครับ
บอดี้แบม
บ
บอดี้โอ้
ไม่ใช่บอดี้สแลมบอดี้แบม
อันนี้น่าจะแบนกว่าพี่ตูน
บอดี้แบน
ครับ
ฉันไม่ได้ว่านะคะ ฉันไม่ได้ว่านะคะอ่ะโอเค
แต่หน้าคล้าย
แนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ครับผม
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมอิดครับ อิด F6 หรืออิดวงการบันเทิงครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมออฟครับหรือว่าออฟวงการบันเทิงครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมแม็กซ์เรนครับหรือว่าแม็กซ์วงการบันเทิงครับ
สวัสดีครับ ผมทีทีชลิตหรือว่าทีวงการบันเทิงครับ
โอ้โห แต่ละคนนี่มาจากซิงเกิลเดียวกันหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือ
ทั้งสี่คนครับ
AF6 เหมือนกันเลยนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วไปมายังไงถึงได้มารวมตัวกันเป็นวงแบบนี้ล่ะคะ
มัน
พอดี
ใช่ มันเกิดจากวงโปรเจกต์ Young Bachelor ครับผม ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อกลางเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับผมทีนี้ก็พี่เขาอยากจะให้มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เลยให้พวกเรา 4 คนเนี่ยรวมวงกัน เพราะว่า AF เนี่ยยังไม่เคยมี
อืม
band มาก่อน
ใช
ครับ
ก็เลยให้พวกเรา
่
4 คนที่อยู่ AF6 อยู่แล้วเนี่ยแล้วเห็นในภาพในบ้านที่เคยเล่นดนตรีกันมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยแบบจะให้รวมวงกันจริงๆจังๆก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ลองทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้เราซุ่มซ้อมกันครับผม
ค่ะ อ๋อ ก็เกิดเขาเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าเท้าความกลับไปหลังจากที่ประกวดกันมาออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรกันมาบ้างอะคะ
คือส่วนใหญ่ก็คือตอนแรกเราก็คือมีอัลบั้มรวมนะครับเป็นซิงเกิลของเราแต่ละคน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
เช่นของพี่ออฟก็คือทำรายการอาหาร
อืม
รายการทำอาหาร
อ๋อไปทำรายการอาหารเลยเหรอคะ
เห็นหน้าพี่ตูนแบบนี้ก็ทำรายการอาหารครับ
<laughs> นี่ชอบทำไม่ทานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้โหหลายคนอยากเอาไปไว้ที่บ้านเลยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ทำอาหารเก่งมากครับยืนยันว่าทำอาหารเก่งมาก
เออจะได้ไปทำให้ทาน
เป็นงานแรกที่ผมออกมาจากบ้านปุ๊บแล้วก็ได้เลยครับเป็นงานพิธีกรด้วยแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ยากพอสมควรนะครับ
เหรอ
ก็คือเราต้องเอานำอาหารมาบวกกับเป็นพิธีกรนะฮะ
เออเออจริงๆก็จะถนัดอาหารมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่พอต้องมาผนวกกันนี่ทำให้แบบว่างงๆ
นิดนึงฮะ
ครับ
ปรุงก็พลาดไปหน่อยอะไรอย่างนี้ป่ะ
ก็ต้องฟังแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยต้องแยกประสาท
อ๋อ ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็เลยประสาทเลย
มาปีหนึ่งแล้วครับ
ล้อเล่น
อ๋อ
ปีหนึ่งแล้วฮะตอนนี้
ค่ะ ทำมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหมไม่ดูดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ดี
อ๋อดีขึ้น
ดีขึ้นครับโหดีขึ้นค้รับ
โอ
ดีขึ้นฮะ
อ๋อดีขึ้นนะคะล้อเล่นนะคะอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วคนอื่นล่ะคะ คนอื่นๆอ่ะ
ก็มีแม็กตอนนี้ได้เล่นละคร
อ่าแม็ก
ก็เล่นละคร
ครับ
อ๋อเล่นละครเรื่องอะไรคะ
ครับผม ชื่อเรื่อง